สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พอหน้ายายหนิงพาพี่พาน้อง กินข้าวพี่น้องค่ะ อันนี้ส้มผักเสี้ยน ส้มหอม ปนกันด้วยพี่น้องค่ะ แจ่วบอง แกงหน่อไม้ ผัดผักรวม กะเพรา
ยับยับเข้ายับเข้า
ข้าวเจ้ากบมังสี
เออ
ยายหนิงรับประทานข้าวเหนียว
มัน หลายอุบาทจ้ะ
บุย
สวัสดีครับ
รับประทานข้าวเหนียวพะนะ
สวัสดีครับ
มาค่ะ ข้าวร้อนๆ
เจ้าหอนครับ
มีแต่ที่ร้อนๆ
เป็นว่าหิวเขานะ เขาเป็นตะจอยใช่ไหมใช่ไหม
เนาะ
ได้ยาดีแล้วก็อยากเข้าให้เขาแต่
กินปุ๊บติดมือปั๊บ แกงหน่อไม้ใส่บวบ ใส่ผักขะแยงพี่น้องค่ะ
อืม ขอถ้วยมึงเนี่ย
มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอิ้นกันกินแล้วเขานี่ละคุยได้หนึ่งแก้วเนี่ย
สดเป็นแก้ว
รับจ้ะ
สดอร่อย
ตามสบาย แจกทิชชู่กัน ให้ถ้าเสียซบ หนังมาห้องเอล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 แท้
กาเปล่า ผม
เครื่องเครื่องตา
ผมบอกตัว ผัดผัก
อาหารสุขภาพตะเนาะ
อืม
กะหล่ำดอก แกงส้มนึ่งกับแจ่วก็อร่อย กลับมาหอดห้อง ฮอดบ้านน้องนัดสี่โมงแลงเนาะ
มา
มานี่กับบ่พอยี่สิบนาที
เฮ็ดตอนไงแท้ผู้ใดคันฮะ
พ่อค่ะ เอาอีกใจละ ไปฉีดวัคซีนเข็มสอง ไปฮอดกรุงเทพ วันอาทิตย์สองทุ่ม กินข้าวกินน้ำแล้วก็พากันนอน ต่อมา พี่ชายเพิ่นกับพี่สะใภ้พาไป โรงพยาบาล พ่อกับแม่เฮ็ดกับข้าวทาลูก เกือบเที่ยงเนาะแล้ว วันจันทร์ กินข้าวกินน้ำแล้วกินยา แกก็นอน บ่ายสองก็พากันกลับ ย้านลูกแพ้ เตรียมการสินอนนำล่ะ แกเลยว่าบ่เป็นหยัง กินน้ำหลายๆกินยานอนอีก กลับต่อบัดนี้ มื้อนี้เข้าเด้อก็สิได้พักผ่อนเต็มที่ เข็มสองแล้วก็จะเข็มสามเข็มสี่ไปเรื่อยๆติพี่น้อง หกเดือนฉีดครั้งติบัดน่ะ ยายหนิงเข้าใจถูกบ่
อืม ว่ามีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาอีกแล้ว
อิหยังเบิ่งอยู่บ่น่ะไมโครอนหรือหยัง ขอโทษขออภัยเว้าบ่ถูก ของแอฟริกา ระมัดระวังกัน บ่หายหรอกพี่น้อง แต่เราก็ต้องป้องกันดูแลเจ้าของ ป้องกันได้ก็คือฉีดยา ไปไหนมาไหนก็พกแอลกอฮอล์ ปิดแมส คือเก่า
มาโลด บ่ตื่นเต้นอะซุมื้อนี้
ตายเป็นตาย
เป็นเรื่องปกติไปแล้ว
คือว่าเราบ่ประมาท
แต่กี้ตื่นเต้นอยู่
พี่น้องเยอรมันก็ เด็กน้อยติดหลาย ฉีดยาบ่ได้ก็กินเด็กน้อยติบัดนี้ ของมันร้อนพี่น้องเอ้ย
ซดเอาฮอดแจ่วบอง
สดด้วย ไข่สดได้ อันนี้แกงหน่อไม้ แซ่บเด้อพี่น้อง แกงขี้เหล็ก ใส่หนังสู่ลูกกินเมื่อวานแซ่บครับ หมกไก่ไป เหลือสี่หมก กินอยู่นี่แล้วก็แบ่งไป ขัวไข่ใส่หอม ให้ผักกันตรง สำหรับอาหาร ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามพี่น้องค่ะ คลิปสั้นคลิปยาว เมืองคือเก่าเนาะ เพื่อก็สิเฮ็ดลงหน่อยๆ นาทีพอพี่น้องหายคิดถึง เบอร์โทรใต้คลิปก็สั่งแหนมสั่งสบู่ได้คือเก่าพี่น้องค่ะ ออเดอร์ของเรา มีตลอด เหลือไข่ กับข้าวมันหลาย
หยัง
ไข่ต้มเต็มหม้อ กินคาบลุ้น
อืม เอาละ กินหลายสิอ้วน
จับบ่พอ จับคุณเนาะ
อยากอยู่แต่ว่าบ่อยากกินหลาย
อืม
เดี๋ยวชั่งน้ำหนักน้ำหนักขึ้นสองกิโลโอ้ย บ่ไหวบ่ไหว
แบ่งไม่หนึ่งเนี่ย
มาที่นี่สิ ลด ลดข้าวลงสิออกกำลังกายละ
ดีเดียว
หาเล่นสเก็ตแล้วทีนี้
เอา
อืม ต้มไก่ว่าขารุ่นน่ะ
ล้างขวดตากผ้า ตามตัวพักย่างมาเลยน้ำ ไก่แก่หน่อย
อืม
ไข่ทุกเมื่อ ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่ติดตาม ลงทุกมือละคลิปพี่น้องค่ะมาหน่อยมาหลายกับบ่ได้ว่ากันเนาะขอบคุณกำลังแรงใจไปแล้วค่ะ
มา
สวัสดีค่ะ